สวัสดีค่ะเด็กๆ สวัสดีนะคะ วันนี้นะเราจะมาเรียนในหนังสือพาทีนะคะ บทที่6นะคะ เรื่องพลังงานคือชีวิตนะลูก เด็กๆดูนะคะว่าหนังสือที่ตัวเอง หนังสือที่คุณหนอมบอกให้เอาขึ้นมาวางไว้บนโต๊ะเด็กๆเอาหนังสือขึ้นมาหรือยังนะคะ ให้เด็กๆเปิดไปที่ บทที่6นะคะ ในเรื่องพลังงานคือชีวิตนะลูกนะเด็กๆเปิดไปนะคะ เดี๋ยวคุณหนอมจะ share screen เกี่ยวกับเนื้อหาในบทที่6ให้เด็กๆได้ดูนะคะ อันนี้ เด็กๆได้ยินเสียงคุณหนอมไหมลูก
ได้ยินอยู่ครับได้ยินครับค่ะ
โอเคได้ยินนะ ได้ยินนะคะ โอเคเด็กๆได้ยินเสียงคุณหนอมชัดเจนนะคะเด็กๆคะทีนี้เรามาดูวิดีโอนะคะ ดูวิดีโอในเนื้อหาของบทที่6นะลูกนะ เดี๋ยวคุณหนอมจะ share screen เกี่ยวกับวิดีโอของบทที่6แชร์แล้วนะคะเข้าสู่เนื้อหาเลยนะคะ เด็กๆดูนะ คุณหนอมจะเอาเสียงลง แต่จะเป็นเสียงอ่านของคุณหนอมนะลูก คุณหนอมจะเอาเสียงลง นะคะ จะเป็นเสียงอ่านของคุณหนอมเอง เด็กๆใช้มือ เด็กๆใช้มือชี้ไปด้วยนะลูก เด็กๆใช้มือชี้ไปด้วยนะคะ ชี้ตามหนังสือเป็นการฝึกอ่านในใจนะคะ บทที่6เรื่องพลังงานคือชีวิตนะคะ เรามาดูนะคะ บทนี้มีความหมายทั้งหญิงชายต้องช่วยกัน ถนอมใช้พลังงานนั้น ชีพสุขสันต์สะดวกสบาย อักษรนำจำจงดี ควบกล้ำมีมากหลากหลาย อ่านถูกอย่างแยบคาย คำขวัญฉายแววเฉียบคม อันนี้เป็นเนื้อหาที่เราจะเรียนนะคะ ที่บ้านเสียงผู้ประกาศข่าวทางโทรทัศน์ดังชัดเจน พรุ่งนี้ตั้งแต่ 6 นาฬิกา ราคาน้ำมันจะขึ้นอีกลิตรละ 40 สตางค์ โอ้โห ขึ้นราคาอีกแล้วเหรอ ต้องออกไปเติมน้ำมันรถส่งของก่อน พ่อพูดและรีบคว้ากุญแจรถขับออกจากบ้านไปทันที โอ๊ย แย่เลย ของต้องแพงขึ้น เงินไม่พอใช้แน่ๆ แม่ร้องเสียงดัง ลูกๆนั่งงง เกิดอะไรขึ้น ทำไมพ่อกับแม่จึงดูเดือดร้อน ที่ตลาด แม่ค้ายื่นถุงใส่ของให้ลูกค้า ทั้งหมด 32 บาทค่ะคุณ 30 บาทถ้วนๆได้ไหมแม่ค้า ลดราคาลงหน่อย โธ่คุณ เห็นใจแม่ค้าเถอะ น้ำมันก็แพง แค่นี้ก็ขาดทุนแย่แล้วค่ะ เสียงแม่ค้าโอดครวญอย่างน่าสงสาร ที่ร้านอาหาร เจ้าของร้านนั่งปรับทุกข์กับลูกจ้าง มีคนนั่งรับประทานอาหารอย่างอร็ดอร่อยอยู่ 2-3 คน น้ำมันขึ้นราคา แก๊สขึ้นราคา ร้านอาหารในร้านของเราก็ต้องขึ้นราคาตาม ต่อไปจะมีใครเข้าร้านล่ะ ถ้าเราต้องปิดร้านแล้วเราจะไปทำอะไรกันดีครับลุง ที่โรงเรียนเป็นอะไรกันคะเด็กๆ ทำไมดูหน้าตาไม่ค่อยสดชื่นกันเลย เกิดอะไรขึ้น ครูประจำชั้นทักทายนักเรียน คุณครูครับ แค่น้ำมันขึ้นราคา พ่อกับแม่ก็ไม่พาผมไปเที่ยว ทั้งที่สัญญากันไว้แล้วด้วย คุณครูขา หนูกินอาหารมื้อเช้าไม่อิ่มเลย แม่ค้าตักให้หนูนิดเดียว เขาบอกว่าน้ำมันแพง กินแค่นี้ก็แล้วกัน บ้านผมมืดไปเลย เพราะแม่บอกให้เปิดไฟเท่าที่จำเป็น ไฟดวงไหนไม่ใช้ต้องปิดทันที หนูชอบอาบน้ำอุ่น ป้าก็ไม่ต้มน้ำ บอกว่าเปลืองแก๊ส ผมอาบน้ำนานไปหน่อย พี่ก็หาว่าเล่นน้ำ ไม่ประหยัด อีกหน่อยจะไม่มีน้ำใช้ เนาะ แค่น้ำมันขึ้นราคา อย่างเดียวกระทบไปถึงน้ำ ไฟฟ้า แก๊สหุงต้ม และการดำเนินชีวิตของทุกๆคน ครูเข้าใจแล้วว่าเกิดอะไรขึ้น ปัญหาที่ทุกคนพบ มาจากพลังงานเพื่อชีวิตทั้งนั้น ไม่ว่าน้ำมัน แก๊ส ไฟฟ้า และน้ำ เอาละ มานั่งกันทางนี้ ครูมีอะไรจะเล่าให้ฟัง ขณะนี้พลังงานหลักคือน้ำมันดิบ ทั่วโลกกำลังขาดแคลน และมีราคาสูง ส่วนใหญ่กลุ่มประเทศตะวันออกกลาง เป็นผู้กำหนดราคาน้ำมัน และจะหมดเมื่อไหร่ก็ไม่มีใครทราบ พอน้ำมันแพงก็มีผลกระทบต่อการคมนาคม การขนส่ง การผลิตกระแสไฟฟ้า การผลิตน้ำประปา การเดินเรือ การประมง และอื่นๆ เพราะฉะนั้นอย่าโกรธหรือเสียใจว่าไม่ได้ไปเที่ยว ซื้อของแพง กินอาหารไม่อิ่ม เอาอย่างนี้ดีไหม ครูว่าเรามาหาวิธีคิดกันดีกว่าว่าจะใช้พลังงานให้ประหยัดอย่างไร เพื่อที่จะได้มีพลังงานไว้ใช้ได้นานๆ เด็กๆนิ่ง ไปสักครู่แล้วผลัดกันพูดว่า ถ้าแสงยังสว่างพอมองเห็น ก็ไม่ควรเปิดไฟครับ ไฟดวงไหนที่ไม่ใช้ก็ปิดค่ะ อย่าเปิดน้ำทิ้งขณะถูสบู่หรือแปรงฟัน ให้ปิดน้ำเสียก่อนแล้วค่อยเปิดใหม่ครับ ขึ้นรถเมล์หรือเดินบ้างไม่ต้องนั่งรถส่วนตัวตลอด ก่อนออกจากห้องปิดไฟปิดพัดลมเสียก่อน ถ้าขึ้นอาคารชั้นเดียวหรือสองชั้น ควรเดินขึ้นบันไดไม่ใช้ลิฟต์จะได้ช่วยบริหารร่างกาย ทำให้หัวใจแข็งแรงด้วยครับ ขี่จักรยานครับ ถ้าไประยะทางใกล้ๆไม่ใช้รถยนต์ ไปทางเดียวกันนั่งรถรวมกัน ผลัดกันขับคนละวันครับ เวลาต้มน้ำต้องคอยดูครับ พอน้ำเดือดปิดเตาทันทีจะได้ไม่เปลืองแก๊ส ต้องเลือกเครื่องใช้ไฟฟ้าเบอร์ 5 เพราะช่วยประหยัดไฟครับ เปลี่ยนหลอดไฟเป็นหลอดประหยัดค่ะ อย่าเปิดปิดตู้เย็นบ่อยหรือเปิดทิ้งไว้นานๆครับ เตรียมผ้าที่จะรีดให้พร้อมแล้วรีดในคราวเดียวกัน นักเรียนช่วยกันสรุปเรื่องพลังงานแล้วเขียนบนกระดานดังนี้ พลังงานคือชีวิต ถ้าเรามีวินัยในการใช้ โดยคิดให้รอบคอบก่อนใช้ทุกครั้ง เราจะมีพลังงานใช้ไปอีกนาน ก่อนหมดเวลานักเรียนช่วยกันแต่งคำขวัญแล้วนำไปติดไว้หน้าห้อง ประหยัดไฟวันละนิดช่วยเศรษฐกิจของบ้านเมือง น้ำไฟมีคุณค่าโปรดอย่าใช้ให้สิ้นเปลือง ประหยัดน้ำประหยัดไฟ ช่วยชาติไทยพัฒนา พลังงานคือชีวิต รู้จักคิดรู้จักใช้ได้คุณค่า บทอ่านเสริมนะคะ ใช้โทรทัศน์ให้ประหยัดค่าไฟฟ้า ข้อควรปฏิบัติในการใช้โทรทัศน์ให้ประหยัดค่าไฟฟ้า เลิกเปิดโทรทัศน์ทิ้งไว้โดยไม่มีคนดู เลิกปรับจอโทรทัศน์ให้สว่างเกินความจำเป็น เพราะหลอดภาพมีอายุการใช้งานสั้นและสิ้นเปลืองไฟ เลิกเปิดโทรทัศน์หลายเครื่อง เพื่อดูเรื่องเดียวกันในเวลาเดียวกัน เมื่ออยู่ในบ้านเดียวกันหรือในอาคารเดียวกัน ยกเว้นกรณีจำเป็น เลิกเปิดโทรทัศน์ล่วงหน้าเพื่อรอดูรายการที่ชื่นชอบ เปิดดูรายการเมื่อถึงเวลาออกอากาศ เลิกเปิดโทรทัศน์โดยต่อสายผ่านเข้าเครื่องเล่นวีดิทัศน์ เพราะต้องสิ้นเปลืองไฟฟ้าให้กับเครื่องเล่นวีดิทัศน์โดยไม่จำเป็น เลิกเปิดโทรทัศน์ด้วยตัวรีโมทคอนโทรล เพราะเปลืองไฟเมื่อจะปิดควรปิดสวิตช์ที่ตัวเครื่อง อันนี้เป็นเนื้อหานะคะ เป็นเนื้อหาที่เราจะเรียนนะคะ ในบทที่ 6 เรื่องพลังงานคือชีวิตนะลูกทีนี้เรามาคุยกันนะคะ อันนั้นเป็นเนื้อหาที่เราเรียนไปแล้วในเนื้อหาของบทที่ 6 เรื่องพลังงานคือชีวิตนะคะ เหตุมันเกิดที่น้ำมันขึ้นราคา โดยมีผู้ประกาศข่าวนั้นใช่ไหมคะ มีผู้ประกาศข่าวประกาศว่า 6 โมงเช้าวันพรุ่งนี้ น้ำมันจะขึ้นราคาอีกลิตรละเท่าไหร่คะ
40 สตางค์ 40 สตางค์ครับสองใบ
ใช่ใช่ใช่ค่ะ น้ำมันจะขึ้นราคาอีกลิตรละ40 บาท อีกไม่ใช่40 บาท 40 สตางค์คุณอพูดผิดนะคะ น้ำมันจะขึ้นราคาอีกลิตรละ40 สตางค์จึงทำให้พ่อค้าแม่ค้านั้นโอดครวญใช่ไหมคะว่าน้ำมันก็จะขึ้นราคา แก๊สอะไรต่างๆก็จะขึ้นราคา ราคาของต่างๆ สินค้าต่างๆก็จะขึ้นราคาใช่ไหมคะครับว่าไงครับ
คุณครูครับ ทำไมน้ำมันขึ้นราคาต้องลำบากขนาดนั้นเลยเหรอครับ
อ้าวเราใช้รถยนต์ในการเดินทางไงลูก เราใช้รถยนต์ในการโดยสาร
ครูคะ
โดยการไปซื้อของในที่ต่างๆเพื่อนำมาขายใช่ไหมคะค่าน้ำมันมันขึ้นราคาทุกอย่างสินค้าต่างๆไม่ว่าจะเป็นแก๊สค่าไฟค่าน้ำค่าสิ่งของต่างๆมันก็จะเพิ่มราคาเพิ่มมากขึ้นเพราะว่า น้ำมันแล้วก็รถเป็นการขนส่ง เป็นการขนส่งเพื่อนำสิ่งของต่างๆเอามาจำหน่ายให้ผู้คนเมื่อน้ำมันมันขึ้นราคาสินค้าต่างๆก็ต้องขึ้นตามไปด้วยไม่งั้นถ้าเราขายสินค้าน้ำมันขึ้นราคาเรายังขายของอยู่ราคาเดิมเราก็จะขาดทุนเพราะว่าเราต้องใช้จ่ายค่าน้ำมันไปด้วย เข้าใจไหมคะเข้าใจในส่วนนี้ไหม
เข้าใจค่ะ
เข้าใจนะ
เข้าใจค่ะ แล้วทอดกินล่ะคะทำไมน้ำมันทอดกินมันถึงแพง
มันก็เหมือนกันค่ะมันขึ้นอยู่กับน้ำมันทอดกินน้ำมันที่เราใช้กินก็เป็นสินค้าไงคะสินค้าที่เขากำหนดมาจากที่น้ำมันมันขึ้นราคาอีกลิตรละเท่านี้การขนส่งของเขามีราคาแพงน้ำมันที่เราใช้ในการทอดมันก็ต้องขึ้นเพิ่มขึ้นเหมือนกันนะคะ ทีนี้นะคะที่บ้านแล้วต่อไปเรามาคุยกันที่ตลาดที่ตลาดนั้นลูกค้ากำลังต่อของกับแม่ค้าใช่ไหมสินค้ามันราคา32บาทแม่ค้าลูกค้าก็บอกว่า30บาทได้ไหมแม่ค้าก็โอดควรเหมือนกันว่าน้ำมันมันขึ้นราคาทำไมเขาถึงพูดถึงน้ำมันขึ้นราคาเพราะว่าเขาก็ไปใช้รถยนต์ของเขาที่มีราน้ำมันราคาแพงไปขนส่งมาขายให้กับลูกค้าใช่ไหมคะ อันนี้เขาก็โอดควรเหมือนกันว่าน้ำมันมันขึ้นราคาของก็ต้องขึ้นราคาจะมาต่อรองก็ไม่ได้อย่างนี้นะคะต่อไปที่ร้านอาหารเหมือนกันพอน้ำมันมันขึ้นราคานายจ้างกับลูกจ้างที่เปิดร้านอาหารก็มาปรับทุกข์กันว่าร้านเราก็ต้องขึ้นราคาอาหาร ถ้าร้านเราขึ้นราคาอาหารแล้วจะมีใครเข้ามาร้านล่ะ จากข้าวผัดกะเพราจานละ30 บาทตอนนี้ขึ้นเป็น40 บาทคนที่เข้าร้านมันก็จะน้อยไม่ใช่ว่าคน แก๊สมันก็จะขึ้นราคาสูงด้วยนะลูก เพราะว่าค่าข้าวก็ต้องขึ้นข้าวก็จะขึ้นราคาอะไรทุกอย่างขึ้นราคาผักก็ขึ้นราคาเนื้อหมูก็ขึ้นเนื้อไก่ก็ขึ้นอะไรก็ขึ้นเราจะมาขายข้าวจานละ30 บาทไม่ได้ เราก็ต้องเพิ่ม ราคาอาหารขึ้นเพื่อที่เราจะได้อยู่รอดนะคะ ต่อไปที่โรงเรียนพอที่โรงเรียนคุณครูเห็นเด็กๆหน้าตาไม่สดชื่นกันใช่ไหมคุณครูก็สอบถามว่าเกิดอะไรขึ้น เด็กๆก็บอกคุณครูว่าพ่อกับแม่ว่าจะพาผมไปเที่ยวสุดท้ายก็ไม่ได้พาไปเที่ยว เขาก็บอกว่าทั้งที่พ่อแม่สัญญากับเขาแล้วเขาก็ไม่ได้ไปเที่ยวอีกคนนึงก็บอกว่าคุณครูขาหนูกินข้าวไม่อิ่มเลยแม่ค้าตักอาหารให้เขานิดเดียวแล้วก็บอกว่าน้ำมันแพง ก็มันกระทบกันไปหมดเลยนะคะผลกระทบที่เกิดจากราคาน้ำมัน ฉะนั้นเราต้องช่วยกันประหยัดนะลูกไม่ว่าที่บ้านเหมือนกันที่บ้านเราก็ประหยัดได้นะประหยัดค่าไฟช่วยคุณพ่อคุณแม่ประหยัดค่าน้ำได้ไหมได้ เราไม่ใช้น้ำสิ้นเปลืองเราไม่ใช้ไฟอันไหนที่เราไม่ใช้เราก็ปิด อย่างแอร์อากาศไม่ร้อนเราก็เปิดพัดลม ได้ไหมคะ อากาศไม่ร้อนเราเปิดพัดลมได้ เราไม่ต้องจำเป็นต้องเปิดแอร์ใช่ไหม แล้วเปิดพัดลมเราก็สามารถเรียนได้นะเห็นไหมภูมิกำลังเสนอคุณหนอมเลยว่าผมเปิดพัดลมคุณหนอม ตอนนี้ภูมิอยู่ใต้ถุนบ้านเปิดพัดลมด้วยนะคะ
ข้างนอกไม่มีแอร์ก็เลยใช้พัดลมแทน
บ้านไม่มีแอร์ไม่เป็นไรค่ะเราเอาอากาศข้างนอกก็ได้เปิดพัดลมด้วยโอเคได้หมดเลยนะคะ
แอร์อยู่ห้องน้องนูน
ทีนี้
ครูครับดูผม
เราก็มาพูดกัน นะได้ค่ะ ทีนี้เราก็มาพูดกันใช่ไหมคุณครูกับนักเรียนก็มาคุยกันว่าเรามาคุยกันว่าทำยังไง
บ้านผมมีแอร์สองเครื่อง
เราถึงจะหาวิธีการประหยัดพลังงาน เพื่อนๆเขาก็บอกว่าวิธีของเขาเขาประหยัดแบบนี้ เขาก็บอกว่าเวลาเขาจะแปรงฟันเขาก็จะไม่เปิดน้ำทิ้งไว้ เวลาก่อนออกจากห้องเขาก็ปิดไฟปิดพัดลมแล้วก็ออกจากห้องเขาก็มีวิธีการต่างๆ เวลาขึ้นอาคารชั้นเดียวเขาก็ไม่ใช้ลิฟต์ใช่ไหมลูกเขาก็เปลี่ยนเป็นเดิน การเดินขึ้นบันไดหลายๆชั้นน่ะเป็นการออกกำลังกายที่ดีนะคะ เป็นการบริหารหัวกล้ามเนื้อหัวใจด้วย เป็นการบริหารกล้ามหัวใจนะคะ ต่างๆ เด็กๆก็เสนอวิธีการต่างๆ เลือกใช้เครื่องใช้ไฟฟ้าเบอร์5ก็เป็นการประหยัดไฟ เปลี่ยนหลอดไฟเป็นหลอดประหยัดไฟฟ้าก็ได้หมดเลย อันนี้คือวิธีการประหยัดพลังงาน แล้วเด็กๆก็หันมาพูดกันซิว่าทำยังไงตัวเราเนี่ย เราจะมีวิธีการประหยัดพลังงานอย่างไรช่วยคุณพ่อคุณแม่ได้บ้างนะคะ อันนี้นะสิ่งที่คุณอ๋อมฝากเด็กๆนะ แล้วอีกอันนึงที่คุณอ๋อมจะฝากเด็กๆเด็กๆคะการบ้านที่คุณอ๋อมจะให้ฟังนะ การบ้านที่จะให้เด็กๆกลับไปอ่านบทที่6เรื่องพลังงานคือชีวิต พร้อมลายเซ็นผู้ปกครอง เดี๋ยวพรุ่งนี้คุณอ๋อมจะขอดูลายเซ็นผู้ปกครองนะคะ จำไว้นะ การบ้านกลับไปอ่านพาทีบทที่6พร้อมลายเซ็นผู้ปกครอง พรุ่งนี้ส่งครูหนอม ส่งแบบไหนไม่ต้องส่งใน LINE Official ค่ะ ดูตัวต่อตัวแบบนี้เลยค่ะ คุณหนอมเรียกชื่อใครก็เอาขึ้นมาให้คุณหนอมดูค่ะ โอเคไหมคะ เด็กๆเข้าใจคุณหนอมพูดไหม
เข้าใจครับ
เข้าใจไหมคะ
ใจค่ะ
ครับ
ทุกคนเข้าใจที่คุณหนอมพูดใช่ไหม ทุกคนเข้าใจแล้วนะคะ เด็กๆรู้เรื่องแล้ว